ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านก็ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องSAKCHAI SC เหมือนเดิมเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้เราก็จะไปขนทรายเข้าวัดกับเมกาน้องใหม่นะทุกคนนะ น้องใหม่เพิ่งออกมาเลยนะ มากับรถช่างเอี่ยวของพี่ไม้ วันนี้มากับพี่เกมนะทุกคนนะ เอาเป็นว่าไปเลยดีกว่าไปพี่เกมไป
ก็วันนี้บางปามขับเมกานะผม ไปไปไปนำนำนำ
<laughs> ดับเครื่องทำไมวะ
ไม่รู้ว่าเองดับเครื่องทำไมอ่ะ ไปนำเลย
หล่อจังเลยอ่ะคันนี้อ่ะ
ไม่เชื่อครับโม้พี่โม้จัดเลย คันหน้าคนคันหน้าคนขับขี้โม้ครับ บอกต่อ
ไม่ได้ขี้โม้ครับ พูดเรื่องจริงครับ
ขี้โม้
แต่ทางทำไมเป็นแบบนี้วะ
บอกโม้จัด นั่นแหละถนนโคตร โคตรขรุขระมันไม่ดีอ่ะถนนไม่ดีอ่ะ เมฆฝนก็เริ่มก่อตัวแล้วผม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เหมือนฝนจะตก
ใช่ แล้วขนทรายด้วยไง วัยรุ่นทรายเปียกไหมเนี่ย
<laughs> เปียกแน่นอน อยู่ริมน้ำอ่ะ ในบ่อ
พารถ พารถหนักอยู่แล้วนะทุกคนนะ ไปครับผม เดี๋ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบ
เชิบเชิบแล้วทุกคนนะ
เชิบอะไรไม่รู้ตรงไปเลยเนี่ย ไปที่พี่แหกตรงไหมเนี่ย
สมจริงสมจริงครับสมจริง
เออ ไปเออจะคว่ำจะคว่ำ รถแรงจัดเลยนะทุกคนนะ
แต่เราก็ต้องเลี้ยวตรงนี้เลยนะทุกคนนะ
ใช่กลับรถเลยกลับรถตรงนี้เลย
รถปูนมา
ไปไปกลับรถ อืมเข้าตรงนี้ ไม่ได้เข้าซอยข้างเซเว่นหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละซอย ถ้าเข้าซอยนั้นก็ต้องข้ามน้ำมาอีกทีหนึ่งอ่ะ
ต้องไปข้ามสะพานนะ
ไม่ ต้องลุยน้ำอ่ะ
เอาไม่มีสะพานด้วย
ไม่มี
เซเว่นนี่เป็นบ้านเราใช่ไหมซอยเซเว่นนี่
ใช่ครับ
นะบ้านในปาไปนะทุกคนนะปากซอยมีเซเว่นนะผม เออ
ของจริงก็มีนะ ของจริงอ่ะ
ไปครับไปครับ go go ไปไปไป
ว่าแต่รถผมข้อก็สูงอยู่นะ
เดี๋ยว ใช่สูงมาก รถที่ก็สูงไม่ต่างกัน อ่าเลี้ยววันเลี้ยวตัว S โค้งตัว S นะทุกคนนะ
อันนี้บ้านพี่เกมนะ เหมือนคลิปที่แล้วเลย
อ๋อโอ้ยพี่อยากได้นะบ้านแบบเนี้ยเย็นสบายดิ
ไม่ไม่หลังตรง ด้านซ้ายอ่ะเมื่อกี้
เออนั่นแหละ เออเนี่ยพี่อยากได้เหมือนกัน สะดวกสบาย
เนี่ยอยากได้สักคันแบบเนี้ย เอาไว้จอดที่บ้านเนี่ย
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะได้แน่นอน
ใช่ว่าอยากแบบนั้นอยู่
พ่อแม่จะ พ่อแม่พ่อแม่จะภูมิใจในตัวคุณอะ
มาจอดไว้เฉยๆอะไม่ไม่ทำงานอะ
ดับประดับไว้เอาไว้ขี่เที่ยวในเมืองไง ทำเป็นรถแห่ไปรับงาน
นะ รถสิบล้อเนี่ยนะ
ฮะ
รถสิบล้อนะ
ใช่ เอาไว้ขับแบบว่าเวลาเอาไว้บรรทุกคนเข้าไปเที่ยวไงไม่เห็นเราบ้านเขาใช้กระบะแต่บ้านเราใช้สิบล้อไง
<laughs> ไม่เอาไว้
ขายได้เยอะกว่าด้วยเอาเอาเอารถพี่เอาทำไมมันบินอ่ะ
ทำไม
ไม่รู้อยู่ดีมันก็ยกหน้าไปเลยอ่ะ
เอาไว้เล่นสงกรานต์เนี่ย
ใช่ ไปทำเป็นรถแห่นะทุกคนนะเหมือนรถแห่อะไรเขาเรียกว่า เหมือนรถแห่แถวบ้านผมนะเขาเรียกว่าอะไรรถแห่อะไรนะพลังเออรถแห่พลังหนุ่มอ่ะเออ รถแห่เชียงรายครับผม
อะไรวะ
หัวลากกับรถแห่หัวลากอ่ะพลังหนุ่ม ที่เป็นลายออปติมัสพามาที่พี่ถ่ายส่งนั้นเนี่ยหัวลากกิก้า ก็เวลาไม่มีงานแห่ก็เอาหัวลากไปต่อดัมดัมขนดินขนทรายนะทุกคนนะ <laughs> พอมีงานแห่เมื่อไหร่ก็นั่นแหละไปต่อพ่วง
เบานะ เบานะ
ไปต่อพ่วงรถแห่มาผม เลยเลี้ยวเลย
วันนี้พี่เกมก็จะขับรถตักนะทุกคนนะ
ใช่ก็คน
มอบหน้าที่ให้พี่เกมแล้ว
คนขับเขาชำนาญเนาะ ไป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 
ยี่สิบสามตันอ่ะ
น้ำหนักจริงรถจริงไหมนี่ยี่สิบสามตันนี่
ก็ดาดานนี้เหมือนกันเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะ
สิบตันนะผมรถเรานะ
เบาเกินขนาดไล่เบาหรือเปล่า
ไล่ ไล่เบาไงเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวพี่เกมจอดตรงนั้นก่อนนะ
เดี๋ยวจะเอาดัมออกด้วย
ขึ้นรถตักเลยไป
ย้ายกระบะก่อน มาครับผม ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
นี่ ท่าทรายศักดิ์ชัยนะทุกคนนะ เอ้ยท่าท่าทรายด้วยบอกวะ ขับเบาๆหน่อยครับ
ลื่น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 
<laughs>
แล้วคันนี้ใส่เยอะไหมครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ น่าจะสี่หมื่นเหมือนกันเนี่ยเหมือนเดิมอ่ะ ใส่ท้ายๆหน่อยนะพี่เกม
ได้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 
ท้ายๆหน่อย
มันอยู่ได้แค่เนี้ย
ยังไม่เต็มไปเอาอีก
ใส่เยอะแท้คันนี้
เอ้ยน่าจะเยอะอยู่เนาะ ต้นพร้าว <laughs> รอต้นพร้าวเสร็จแล้ว
ไอ้งัดต้นมะพร้าวไง
มาเลยท้าทายหน่อย นั่นเออ หันไปทางเมืองโคตรแหลกเลย
ยังไม่เต็มนะผม
ใช่เหรอ
เออ
เต็มแล้วพอแล้วพอแล้วสามตักพอแล้ว
โอเคมา น้อยใส่เยอะๆเลยไม่ใส่เอามาปาเขาไม่สุดว่ะทุกคน มามามารีบมาเร็วรีบถอยมาเร็ว เร็ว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 
แป๊บนะครับ
พอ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 
เฮ้ยเลยเลยเลย
ครับผม คนขับเขาชำนาญนะทุกคนเนาะ
แต่ท้าทายหน่อยนะครับ ไม่รู้ชำนาญไม่ชำนาญชนรถผมบุบมาแล้ว เอาเต็มแล้วเหรอ
โดน ยังไม่เต็ม
ใช่เหรอ
ใช่มันออก ต่างมันยังออกหมดอยู่เลย
เห็นยังมีเศษๆอยู่ในตักแล้ว
ไม่มี
เลยเลยเลย
เฮ้ย โอเคเต็มแล้ว
รอสักครู่นะครับ แล้วมันโคตรหนักด้วยไง
อืม ไปไปรอครับผมรอรอรอบางปามถอยรถช่างเอี่ยวมาให้เรานะ จอดรอผม ถอยได้ไหมถอยได้ไหมรถช่างเอี่ยว
ไม่เป็นไรคันนี้ล็อกลูกประจำคันนี้ <laughs> เอาพี่เกม
มา
ล็อกลูกถอยประจำมาคันนี้
เออ จริงเหรอ
จริง
อ้าวพอแล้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 ว
ตกทรายจะหมดแล้ว
รถติดเนินทรายว่ะ อ่า ครับผม
สิบนาทีแล้วนี่เร็วจังวะ
อ่า นิดเดียวเอง คนดูอยากได้เป็นชั่วโมงอ่ะ
ฮะอะไรนะ
เราต้องเล่นเราต้องเล่นเป็นชั่วโมงแบบพี่บอยอ่ะ บอกเลยว่ารวย
<laughs>
คนดูเยอะๆนะรวย เนาะทุกคนเนาะ อ่าเต็ม ส่งแม่มาต่อเลย คนดูอยากได้แบบหนึ่งชั่วโมงไหมครับเดี๋ยวบางปานมาจัดให้
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่เอาเป็นแบบซีรีส์เลย เออ
แบบไม่ ไม่รู้พื้นที่คอมพอไหมนะ
คอมเองก็ได้แดงนี่เองก็ทำไมเองไม่ย่อยให้มันเหลือแต่แค่ไดซีตัวเดียวเหมือนพี่
ทำไม่เป็นอ่ะทำให้หน่อย
ฮะ
ทำให้หน่อย
เฮ้ยแล้วตอนนี้ได้ดีกับได้ซีเองอันไหนพื้นที่เยอะกัน
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ได้ซีจะเต็มแล้ว
เดี๋ยวต้อง ต้องออกไปดูอ่ะ ถ้าเต็มก็ต้องลบ อี ที เอส สองอ่ะที่มันค่อนข้างเยอะอยู่ ไม่งั้นก็ซื้อเพิ่ม ซื้อ เอส เอส ดี เพิ่มเลยไม่แพงพันพันต้นต้น ห้าร้อยกิก เหมือนพี่อ่ะพี่ใส่สองพี่ใส่ เอส เอส ดี หนึ่งลูกแล้วก็ฮาร์ดดิสก์หนึ่งลูก แต่ถ้า เอส เอส ดี ด้วยกันทั้งคู่มันจะไวกว่าไง
อ๋อ
มาเต็ม มาครับผม
ไปพี่เกม ล้อจมแล้วครับเนี่ย
ไป
หนักเกิน
เพราะพี่ก็จม เหมือนกันเลย
สามตักอ่ะ กี่ตันวะ แปดสิบเจ็ดตัน เกินอ่ะ
พี่กี่ตันวะ เก้าสิบห้าตันแล้วพี่อ่ะ
<laughs>
ไปครับผม เก้าสิบห้าตันเนาะทุกคนเนาะที่ดูแล้วกัน ไป ไปครับไปไปไป go go go
ตามไม่ทันเนี่ยดูดิ
ออกตัวช้าเฉย
สามแปดกับสามหกอ่ะ นี่เรามาขนทรายเข้าวัดจริงไหมนี่ ยังไม่เจอวัดเลย
ใช่ วัดอยู่ข้างหน้านู้นโอ้ไกลเยอะ
แต่มีรถ มีรถสิบล้อหลายคันอยู่นะทุกคนนะ
อีกไกลอะนะ
ชิบหายแล้ว
นั่นคันข้างหน้าเขาทำอะไรอะ
<laughs>
ไปครับไปครับ
ดีนะเอารถอยู่
มีการเอาอยู่เอาอยู่ด้วย เลี้ยเป็นงูเลยดิคันข้างหน้า
<laughs> เห็นไหมเมื่อกี้
เห็นรอยเห็นรอยเออ
เหมือนกันเลย
เราขึ้นตรงนี้นะทุกคนนะ ไปป้ามช่วยพี่หน่อยพี่ติด ติดนะทุกคนนะไม่ต้องแหก
ถึงทางแยกแล้ว
รอก่อนรอก่อนรอพี่ก่อน กำลังออกไปกำลังออกตัวไปรถหนัก โอ้โคตรหนักอ่ะทุกคนรถเราใส่มาเยอะนะแล้วไต่กองดินแบบนี้
เดี๋ยวเราไปขึ้นสะพานนะพี่เกมนะ สะพานเหล็กอะ
ได้ได้ได้ ไปครับ โอ้ยโค้งตัวเอสอีกแล้ว แหกโค้งนิดหน่อยนะทุกคนนะ
รถพ่วงวิ่งเลนขวา สุดจัดเลย
ออกตัวใหม่ครับผม ตอนนี้เองไปทางไหนอ่ะ
เนี่ยถึงแยกขึ้นสะพานได้นี่เฮ้ยเลยเลย
รอ รอพี่ด้วย
ชิบหายอ่ะ
ขึ้นสะพานอันไหนอ่ะ
สะพานเอกอ่ะ
อันไหน
มาเลยมาเลยผมผมติดอยู่
โอเครถพี่หนักจัดเลยออกตัวค่อนข้างช้านะทุกคนนะรถเรานี่หนักครับผม
มาอย่าง
กำลังไปกำลังไป ไปครับไปครับ สะพานตอนไหนวะ เลี้ยวตรงแยกนี่เลยใช่ไหมโอเคพี่ตามรอย
หนูมาแล้วหนูสีน้ำเงินอ่ะ
อ๋อตรงนี้สะพานตัวนี้เลยนะทุกคนนะ
ใช่ครับมาเลยครับ
ทำไมมีต้นไม้อยู่กลางกลางที่กลับรถอ่ะ
ไม่มันมีปกติของมันอ่ะ
อ๋อปิงแดกปิงแดก เฮ้ยทำอะไรเลี้ยวช้ามาก
ตรงสะพานเลี้ยวขวานะ
ได้ได้ได้ เลี้ยวซ้ายไม่ได้เหรอ
ได้แล้วแต่เลย
<laughs>
แล้วก็ไปเข้าซอยตัวเอสอ่ะ หนูทุกคนถึงวัดแล้วนะ มีรถหลายคันอยู่นะ
โอเคเลี้ยวขวาเข้าวัดนะทุกคนนะ เลี้ยวขวาตรงนี้นะผมเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่วัดนะ
พี่เกมอยู่ไหน
นะครับผม กำลังเลี้ยวนี่กำลังจะถึงสามแยกนี่
โคตรแคบอะทางเข้าวัด
ไปครับไปไป เลี้ยวตรงนี้แหละเทคนละคนละคันก็พอละ ส่วนคันอื่นเดี๋ยวให้พี่ไม้มาขับเออเออ
พี่เกมเข้าไปถึงวัดแล้ว
ยังกำลังจะเข้าหน้าวัดนี่ นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวตีวงก่อนนะทุกคนนะตีวงครับผม เดี๋ยวว่ามีตากล้องอ่ะบอกเลยไม่ขับรถอะไรอ่ะตีกล้องรอครับผม
<laughs>
แล้วช่างเอี่ยวต้องเร่งคันเร่งหน่อยหน่อยนึงเดี๋ยวผมดึงหน้ารอละ ผมดึงหน้ารอก่อนเดี๋ยวผมดึงหน้ารอก่อน อ๋อแล้วจะตีวงไงเองเอากระบะไปจอดไว้แบบนั้น
ชิบหายแล้ว
ถอยก่อน เองไม่เอาหลังเข้าอ่ะ ครับผม อ่าเอ้ยไม่ได้
จนแม่โครไหมพี่เกมดูให้หน่อย
ไม่รู้ นี่พี่กำลังถอยอยู่นี่ อ่าค่อยๆถอยนะทุกคนนะ ได้ไหมน่ะเองอ่ะ แล้วมีตอไม้อยู่ตรงนั้นด้วยนะ
ใช่ต้องระวังอ่ะ
เอาเลยถอยเลย
เอาเลยนะ
เอาเลย อ่า ครับผม ออกมาได้ไหมไม่เองเองเลี้ยวดิ <laughs> ชนนะปาล์ม ขนทรายเข้าวัดนะผม
ไปก่อนเลย คนอื่นเขาไม่เอาลูกมาส่วนเราเอาลูกมาลำบากหน่อย
อ่า ก็อยากได้บุญเยอะๆไง
ไม่หน่อยอ่ะ อ๋อ
อยากได้บุญเยอะไง แล้วประเด็นคือเลี้ยวไม่ไปไงตัวลูกอ่ะเออนี่
<laughs> ลงไปลากเลยอ่ะ
เออเลี้ยวไม่ไปครับผม เพราะมันแข็งนะทุกคนนะเอวรถคันนี้มันแข็งนะผม รอรอรอ รอต้นไม้น่ะ
เฮ้ยจุบจุบหน้ากันแล้ว
เฮ้ยทำไมไม่ปัญหาเยอะจังวะรถ รถขับคันนี้
เอาเยอะอยู่แล้วคอนเทนต์อ่ะ
ครับผม นาทีแล้วนะทุกคนนะ
ชิบหายแล้วรถเอียงแล้ว
ติดอะไรวะ รถคนไม่ไปวะ ครับผม เทยังไม่หมดเลยรถพี่อ่ะ
ผมจอดนี่เลยนะรถอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เทก่อนเที่ยวหนึ่ง อ่า ขนทรายเข้าวัดนะทุกคนนะทำเจดีย์ทรายครับผม
ฮะไม่ใช่
เอาจริงเขาทำเจดีย์กันน่ะสงกรานต์อ่ะ
<laughs> มาเลยมาแล้ว
เออก็ได้เหมือนกันตอนเนี้ย เราอยากให้ไง ไม่ให้เดี๋ยวต่อยหน้าหลวงพ่อ หยอกหยอกครับผมหยอก อ่า ครับผม
ไม่โครงเกงจังเลยคันเนี่ย
โอเค ใช่แคมอ่อนอ่อนแล้ว พอรถเบาปุ๊บโคตรเร็วอ่ะ โอเค โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะก็สำหรับวันนี้พวกผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ครับ